ยังโสดเปิดใจให้คือเก่าบ่อยเนาะให้ลมคือเก่าเนาะถักเฟสคือเก่าพี่น้องเลยบได้บได้ลำคานตีเอฟซีบได้ลำคาญเลยดีใจอยู่บ่เพ่ถ yeah> ักวันใช่คันมีเน็ตแล้วก็สิโทลินหน้ามันอมนังบ่มีก็บบได้โทแมนแมนมิแต่แน่นีูแล้วมิแต่ขันซุ้มนองวางซุ้มน่องกับโทดินน้าเพิ่นนี่ว่าลมก็เพิ่นทันแน้แบบตอบเพิ่นเนาะตอบเพิ่นเซ็เพิ่นคันว่าไปเบียบไปงานกับบอกเนาะไทยเนาะแมนเลยไปล่ามากขอบคือคาวาทันเนี้ย สบายดีตอนสระเซาเ้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ออกมาเยี่ยมำๆหน่องอ้อยหน่องจอยที่เก่าเ้าได้หนิเลยเพื่อนยืนเติมเกื็ดได้ยินแจมเพื่นเบาอยู่สว่างนี่ยขเพื่อนเนี้ยยามลำให้ลำหน้าเลยเพื่อนให้ออกมาหาแต่เ้าพี่น้องเอ้เพราะว่ามีเวรเอฟซีเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนคนเงินใหนว่าซอยลำให้ลำหน้าน้าเสืออาหารการกินบ่หัวเท่าไรดอกทางแบบคนไทยเป็นคนจัดการพี่น้องเอ้เ้าหาเขะหอดเท่าเนาะ มาสองคนกับอาบุทไทยน้องก็อยู่ทั้งเงินพอดีกำลังว่าจะไปลำมาแลยทีมงานอาวายุดก่อนว่ะเบาล้มกันก่อนกำลังกาเกียมจะไปลำมาลำมาไปหน่อยเพราะว่าเพื่อนำมือก่อนนี่จะทงนะันนั่นแล้วแล้วประมาณหาวไข่เลยอยู่ในชามให้อยู่บนน้อยเลยเพือาจจะหน่อยเข้าสิบเป็นติดตามเบิึงที่สิบสองสาวลาวที่ว่าลำมา,มาลำหน้าไม่เคยมาแต่สาวอย่างนี้เธอได้หนิเนยแต่สาวเธเนานะ สาแท,ท้ผู้ชายเนียยังนี่้อ,อ้แอ,องผู้ชายช่วยหมานางโมกูเขาบอด้บ่บได้ม่นคือแต่งตัวงามเลยไปนี่น้ำาเนี่ยยังบอด้ออกเอะคกัมือกการกมือลกาทีนี่ลกาแล้วไปทำต่อเมนสบายดีสบายดีเบ,บิงมือมีแต่ขี้ต,ต้มตัดละเล็บนะ บริเวตัดนี่นะเออมือมือก่อนคือยน,น่าอยู่หรือเตาเเอาเอาออกแล้วอืมสัพอยี่สิบเป็นบริตัดเล็บนี่เรีอกว่ <c oughs> เล็บเป็นตอพี่น้องบริเวณเล็บมือแทะแมนตออชันแล้วตอนนี้นะน้ำหน้าก็เล็บมือเน่าบริเวณเสียใจพี่น้อะไรแรกจะชิบมือไม่ต้องพายกันนำหน้าลายมือจั๊กมืออะไรนำหน้ามากนะ <c oughs> สามมือสามมือแล้วะหนึ่ง ยังมาที่สองมที่สองแมีใจซ้มะพอดี้ำาตัวแต่งตัวไปดำหน้าพี่น้องเลยผู้สาวหยกใหม่ต้องใส่คันเลินคือวันนึงตอนสุดนั้นไปดำหน้าใช่อืมบอเปได้เลยมันดำดำเนี่ยมันบริเลดได้หมดเลยไม่ขาวๆนอยากดำเนาะชุดมาจนดีใจว่าสีไทยเอพชีเบิ้งว่าคือใส่ใส่คนเดินเนาะ กมันแล้วแล้วแล้วร้ายเลยบ่หน้านะทงหนึ่งแล้วมีอีกสามให้แต่ว่ามีแต่ทงทงงิ้มทงตาใหญ่บ่ตาหน่อยเนาะม่นอให้หน้าบป็ใหญ่บ่หน้าน้องบป็ใหญ่ต้งหน้าหน่อยเออเช่นองเนี่ยเราเคยเฮ็ดเนาะแต่ปีฐานาเิ่นองฮาก็เฮ็ดนี่บ่เมนฮักกัปีนี้โอ๋อปีทั้งบิดอันนี้เนาะแต่ว่าเป็นเป็นหน้าเก่าแล้วเนาะ เนี่ยหน้าเก่าแต่ว่าเขาเจ้าบริเฮ็ดยังบริเวณนะซักตลอดโอ้เฮ็ดไทยซักไทยตะกี้นะนาซักนาโอ้ซักซักเขาวไทยแมนฮะกับปีนี้ไทยไทยไทยนำปีนี้เนาะลองเบิ่งมีน้ำอยู่บ่นมีน้ำบักหลายแบหลายเนาะน้ำลายเลยเนาะก็ปล่อยออกปล่อยไปแล้วน้ำลายคือปล่อยออกเนาะคือแบบค้างแมนริมอ่ะ โม่เป็นจนเพียงแขงเพียงคายเยม่เปียงบ่ในนั้นบ่มีอห่างมาคันมีห่าอนี่บ่เปียนเนยาเลยอ่ามันเช็ดเนี่ยลยตัวเนยห่างไอไลกว่าจะน้อยมันทิมงานหาสิลงไปเบิ่งนองดำน้ำเนาะองตีดำํำตีดำาำเนาะเออนองดำมันขันปีงจับกะให้แจนไก่แล้วสชอให้สาวอีเลมาปีงมาปีงจับ ป็นแน่ือว่าได้ยินว่ามีเอฟซีตัวไหนเป็นโอนกอดขับใหม่บอลเมนับทุบ้าต้งไหนทุบ้าตอนไหนเขาในอยู่ทงานทำงานอยู่ตามประเทศเนาะเขาให้ซื้อผัดลมลายปันไดเนาะเขาเท่าไรจะจพันเนาะสี่พันแมนสี่พเนาะแมนสี่พันิดเองไว้ใ่รได้ซื้อยังผัดลมซื้อผัดลม เห็นในตอนหน้าคลิปนั้นบกว่าอยู่ในห้องเราในคอนดเนลราะว่าพันทอดนี้มีผัดลมบอลยันทุบเบิ้ลแหละยันบอลผัน่าห้อนๆเนาะผันก็ยังให้ซื้อผัดลมไปเนเพิ่นบ่ได้ซื้อว่ามอนกอดมอนอย่างบอลเออิ่นจิมาอันนี้ิ่นจิมาเป็นมอนกอดแท่นบ๊วยจักไปเนาเลยกันยงดีเนาผนชายผู้ดีถือสว่างีิว่านำหน้าดีเนาะผูดีซื้อองอยู่ห้องกินไปเนาะเม่ดซื้อน้ำมันไทยนายอีก พอดีโอเคเลยเนาะหายก็จะคิดมาดีแต่แรกว่างแผนนี่เพิ่นฮู้ว่าะจะนำให้นำหน้าใช่ไหมกระตือรือร้นกันรักใส่าเมื่อยบ่เออขันเมื่อยส่งใจมาให้่ใครเนี้ยมีก็ทำเนาะเห็ดเห็ดให้เห็นหน้าเห็ดเบียรเมื่อยใช่ไหมกับบ่เมื่อยเราเป็นหน่วยคันว่ามีคนเป็นห่วงเป็นใหญ่เนี่ยเลยน่ากันในช่วงฮาเล่าอยู่ว่าใส่มาเมื่าเห็ดเบียรเมื่อยบ่ขันจะสีสูดเลอร์ยังไงนะสนี่ยซใจให้อยู่ โอ้ปเพช้เปียกไม่เห็นพี่น้องเฮ็ดเปียกกับบะเมยแล้วแบบนี้นะพี่น้องเอยสะทดหมคันคือเบาไทยนี่บะมีไปชงใจเห็นกับเมย์มันเบาไก่เนาะเพชรเปียกกับเมยพี่น้องเยใครอยู่น้องๆมีเอฟซีชงใจให้กันพอได้เป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเลยสูบอยากสูงงานทางน้องเพื่อนแล้วก็ทางเอฟซีอยู่ต่างประเทศหรือว่าบอลไก่บอลไก่ฮะเนี่ยเป็นห่วงเป็นใหญ่กันถึงมาบริจาคเป็นชูเป็นแฟนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะฮะอุ้จ๊คฮะแพงกันเนาะ ดีใจน้ำหนุนน้องพี่น้องเลยให้น้องนำหน้ามาครบหรือบ่ครบเพราะว่าเงินกับเอฟซีของน้องแะไรเนาะเม็นซเพันสวยเรือพี่น้องเลยเพป็นเมตตาสวยเรือเพป็นนำบปด้วยน้องเป็นเป็นจำร้อนเงื่อนซีพันบาทเนาะนถืออยู่สองล้านหาแสนพี่น้องเลยสองล้านหาแสนกี่เพราะว่าเพป็นเพป็น เป็นทักคาบันชีเป็นทักคาโอนหรือว่าคารทอนเนี่ยพี่น้องหรือว่าคาร์ทวาววาได้อันนี้กับคาทะเมียอเนาะแมนไหมพันธุ์หนึ่งต่อสิบพันหรือสิบห้าพันนี่แหละพี่น้องเพราะว่าทางทีมงานเขากับบอมีบันชีเนาะบ่มีบันชีเองบีัเปิดเองเป็นบันชีไทยพี่น้องครบแล้วครบไหครบไปเลยครบพี่น้องครบเออชุดมาอยากนับแล้วท่านึงกับชุดน้องนับเติมอีกนะเลยเผื่อบอมมี่ยังผิดพลาดเนาะบําไทยเนาะแมนไหม เป็นได้ไหมดีใจบ่ะบันดีใจทีมงานก็ดีใจน้องๆเนาะแมนแมนที่ว่าเพราะว่าาเสูงออกไปแล้วมีคนช่วยเหลือเนาะแมนเข่นใจพี่น้องเอลยก็มีเอฟซีเป็นตอกปลาสีแดงเติมน้ำมันบ๊บไปไปบ๊อบจะไปใส่น้ำมันบ่ใส่มากเพราะแห้งนะใส่ตีพังเลยใส่มากหน่อยนูนะเอาสูตรยาไว้รถพี่น้องน้องพนวาครบแล้วเนาะ แต่ว่านอกจะให้ใส่น้ำมันนี่ก็น้ำมันเต็มถังอยู่บะน้างน้ำมันเต็มถังหลือช่วยใส่แมนแมนแกดีมีใจน้ำแล้วมีครูสวยปูเรือคพี่น้องเลยก็มีแต่อยากลงไปดำหน้าสวยแล้วไปเนาะนักไปเบิ่งน้องดำหน้าห้ามต้องคนเลยต้องลงดำต้องลงดำต้องดำสวยเออดำสวยเอามาช่วยหน่อยดำโมเป็นได้ช่วยมองซ้อนไหนบ่ สอนได้ยูสอนได้เนาะสอนกูได้ดำนาคันเรื่องอื่นได้ยูเอ้ยนี้ต้องเฮียนเองเด้ต้องเฮียนเองแม่นเขาอย่ามาเรื่องอื่นเะเแห่งเฮียนเองเนาะไทยเนาะแม่นเม็อ้าวคือเราไปเจ้าหน่อยหนึ่งเนาะไปกันสิไปนำภายนำนาอยู่ทางบนนด้นได้ยินเสียงรถไทยอยู่ทางทางไหมวะทางนี้ทางน้องปานนี่ทางน้องปาน่ะมาไปกินข้าวมือก้อนเน่ยเนาะโดยตักหน้ากินข้าวชุดก้อนหัวเหนือบนเด็กไก่เพราะนี่ยประมาณรักหนึ่งเดือดร้อยเมตรนี่แหละ ชุ่มนองยางไปบ่หรือว่าขี่รถขี่รถไปขี่รถขี่รถไปมันเลยยางรถช้อมคานี่บ่สิย่างบ่ใกล้ๆนี่เองว่าสิขี่รถเปลืองน้ำไหมสุมไอซิย่างเหรอย่างกับยางด้วยแบบยังไงกับเบิ่งย่างย่างก็ได้ขี่รถก็ได้บ่ย่างสอใจเป็นไทยแล้วเด้อบัดนี่เป็นจังไดเออโบมาดนเป็นจังไดสถานะยังเป็นคือเก่าบปน้อหรือว่าคือเก่าแหละป่าคือยังสดดนถือว่า คนว่างๆนี่นาอยังสดน่าบอกไก่เนาะขี้ลายปันนี่แฟรสิมาเบาวไทยขนบาบุไทยบ่มีเมียนี่ปะจัดไปเลยตักซองเลยพี่น้องเนี่ยเบาบุจ้องเ้นาะนี่แล้วเมียอยู่ทางไกลเลยลวกกับเมียแท๊ะแท๊นี่แน่พันบาทพี่น้องเลยเที่ยวมาไก่มากพัดมาทาให้พี่ให้น้องนี่แหละแมนเมนกะมาทามัน เรื่องสถานะการท้ามให้เอฟซีเห็นแล้วเนาะเพื่อมา่อเธอได้เขาท้ามเท่านั้นพี่น้องฝรฝ่าร่วมกันบางเทีอย่าพี่ย่าน้องอย่าขู่ร่วมกันนะว่าเป็นอะไรเนี่ยอะไรหมดเลยทานกับเพื่อเขาเนี่ยบางทีกันท้าโห่าเพิ่นเพิ่นว่าไม่ว่าท้าว่ามีแฟนแล้วกับเขากับไปยักมาทายเห็นนะยันแบบยันแฟนเพิ่นให้ยันินะคนละเขาจะคิดว่าเพื่อนียอื่นบ่แม่นได้เมื่อเพื่อนเพื่อยันแฟนเพิ่นหายได้ไหมผู้บ่ังหน้าพี่น้องเยตาว่าน้องบ่โสดกับ กัรรมกามาทายนะมิเตอสิขีรถกายเพื่อนได้ชื่อแน่นอนมือได้โบสถ์โดยมีครูมีคของแล้ยไม่ได้หิ้วข้ามิเตอร์แวากินข้าเนาะแกินข้าวกินน้ำก็ได้บ่ได้ไในเนาะถุงหน้องเลยน้องก็ยังโสดเปิดใจให้คือเก่าบ่อยเนาะให้ลมคือเก่าเนาะถักเฟสคือเก่าพี่น้องเลยมีเอฟซีหลายๆคนหลายบ่เมีนเขาของคอเฟสนี่โอ้หล่บ่ไล่แห้งเขาคอเนี่ยใช่เขาบุกหมดแล้วเขาแซดมาเนะเขาแซดมาเลย โอเขโหใช่แดงวเขาเก่งในเขาเขาบอดดี้คืนนั่นเองเขาก็ยังนำห้ายู่เพราะว่าเพราะเจ้าเพราะเจ้าเห็นแบบหลายคนมาเด้เขาเขาก็จะเห็นหลายคินะวันนี้ในเอฟซีไล่ไล่ไม่ได้บ่ได้ล้มคาญที่เอฟซีบ่ได้ล้มคาญเลยดีใจอยู่ย่เป็นทักษาแมนคันมีเน็ตแล้วก็สิโทรลินน่ามันคันยามโมมีก็บ่ได้โทรแมนแมนมีแต่แนวนี่แหละมีแต่ขันซุ้มหลงวางซุ้มนลังกั โทษอินน <S mulheres> <s> ่ะเพิ <S 2> <S 2> ่นน <burnout> ี่ว่าลมก็เพิ่นนั่นแหละแบบตอบเพิ่นเนาะตอบเพิ่นเสร็จเพิ่นคันว่าไปเวียกไปงานกับบอกเนาะไทยเนาะแม่นเลยไปล่ามาขอบคือเขาว่านเนี้ยคันว่าเออน้องสิ้แป้นัปนี้ก็เออไปกันมาขยันแล้วเนาะเพิ่นก็บแม่หนี่หรอกขอแต่บอกเพราะว่าบางคนก็ คล่องค่อยถ่าเดิมังเถอบางที่กินหอดนลิเนาะบังทีเซตตั้งคนอ่านชื่อบาตอบเนาะออ่ืบบตเจ็บใจได้แบบนั้นไหมมังทีห่วย FC บางทีบางคนก็ห่วยหัวจะขาดตัวตายหัวไปจักหงแดหงิดทารอถ่ายคำตอบจากน้องเนาะแมืนบางเถอถ่ายโอ้ยกินหอดบ่อสเฉยเฉว่าบตอบจักเถอผ่านไปหลายเดือนยังบาตอบอยู่ห่วยมีได้ FC คืออ่าจะเอาไปถ่ายไล่บอลกันเขาเจ้าเซตมาโอ้ยน้องๆคนนี้เป็นยังไงวะ บางทีก็เอาเงินให้แล้วประมาว่าบาตอบชนะครับก็จั๊กชิว้าในเลยเนาะแน่่วาเราก็ฆ่ากันเนาะทีมงานเขาก็ฆ่ากันตัวนี้พี่น้องเลยก็ว่าบุกคือเข้าชงเฟสชงยังหายกัดเมื่อกับเบิร์ดนาทีเขานะชิบ้าเนาะเข้าหายเลวคุดจุดแล้วแต่ชิว้าชิลมคือเฮามาแนี่เนี่ยก็บอกน้องๆว่าจะสั่งซีเด้อว่าให้ลบไม่เบาก็เพลินขันวางนะในยังกินมื่อเานี่พี่น้องกินกินปลากับกินปลากับมังมีบะเม็ดบะเม็ดกินมะเมียกับปลาบบมม มักแตงแกงน้ากันแกงแกงแกงมักแตงใช้ป่าบ่โดยอืมไหนป่าอะป่าพอไปหาพอไปใช้หม้อมือนแบบเครื่องมือน่ะนะอไปหาอยู่เซโดยมานเนาะปลาช่างส่วนใดไรน่นะปลานิ่งปลาปากแมนปลาป้ามาได้ปลาได้หน่อยน้องอ้อยมาได้เกลือเกลือมาอีกที่ปลาบไให้มากินหรือเปล่าเครื่องมือกนหรือเปล่า มาเมื่อก่อนเพ่นครับห้อยให้มากินไปแล้วใช่ไหมเจ้ไว้ตองรับจุ่มอร่อยเอาใบบดีมันปั๊บก่อนพี่น้องเลยอืมขี่ขาวแซบน่องนับตีได้น่องส่วงไหนเนาะเมนต์ไอ้ยฮงเจียวกระตุยคุณห้อยคุณขึ้นๆแบบนี้เจอยกระตุ้ยแห้งแล้วพี่น้องตุ้ยตุ้ยแบบบ่แห้งไปได้ของพอดีๆแล้วพี่น้องคิดว่าอยากได้ประมาณจ็ดโล่เจ็ดสิบโลบ่บ่ฮอดนี่นะจักโล่เลยประมาณเจ็ดสิบสี่สิบหกสี่สิบห้าสี่สิบห้าน่วยเนี่ย ส3ก okay. right. ็โอเคได้สำนีเนาะพูด okay. ีง่ามพี่น้องเลยตะกี้นะแต่ตอนนี้่ฮโหเลยความมาความบา้มันหนห้าส50 50ขึ้นไปก็พอ50้บนาะอ้วน่ะอ้วนแหงอืแวอ้วนกันอ้วนนันละออันนี้สบปลายพอดีผูหยิ่งนอกขับผู้ชายกระทอวันยังยังดใจายังอยัดใจกันนี้พวสิขึ้นนะพูดีงาม ขนาดพ่อแม่น้องไปใช้เบิดแล้วออกหน้าเบิดแล้วออกหน้าหมดเละพระเจ้าลงกากียมอันสีดำหน้าเลยด้วยอ๋อแสดงว่าพี่จะชุดหนองอยู่เพื่อนนี่เนาะสีเอาคือกันแต่ว่ายังรอทารอทาช่วยด้วยโอ้เป็กหนุ่มรอทาคิดว่าสิมาุใจเศร้าแท้ได้เสร็จบอกเลยชาวเนายงไงแต่บอกว่าถทาจันไกลอีกมือว่านนี่ก็วาิมาุใจมือว่านี่แต่ว่าก็ ท่านจันใกล้กับข้าอยู่วะไอ้กับข้าไปไทนาเนี่ยใช่ไทนายาเลยมากับพอดีตํากันนะเนี่ยโดยพอดีที่เปลี่ยนกันคนละมือเนาะมาไม่ใช่เนาะแม่นแหละพอดีมือเฮาม่ามันนี่ก็นดิยังมีแต่เฮาสองคนโลกนี้บารเต้ไอเทนฮามาบ่มมาบาร์เทนข้าไทนาคือกันเอากันบ่แทนมาพลาจวดเพิ่นข้าไทนาเนาะบ่แทนมาเพิ่นกับข้าพี่น้องช่วงนี้ก็มีเจไทยนาส่วงนี้มันยามเฮ็ดหน้าพี่น้องเลย แค่ได้แลแล้วแลแต่พอปีอืมลุยอย่างเดียวบางคนบ่มีให้มีนาก็เฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะแม่สวนเสียหญ้าให้หญ้าสวนด้พี่น้องก็ยามนี้เขาหกําลังงามสวนนี้ไดสุนงเฮ็ดจักบอนให้นะบอน1บอน1ฝาเซพุ่นฝาเซพุ่นอยากแเนาะเอาเข้ามาเนาะแม่นอดได้แต่ละเ่เข้ามานะใส่ือมาใส่ืโอ้ได้ปีละจักเนน่ะบ่ฮ บ่ฮอดชิเปาบ่ฮอดชิปชอบเนาะอืมบัเฮ็ดนาจังซีได้หลายบ่หลายอยู่ซาประมาณนี่ก็ถือว่าจดกลุ่มกินพอแล้วเนาะอืเฮ็ดนานี่อทงบ่สิเฮ็ด่ง1ออทงปลายประมาณจักไหู้บ่บ่ห้บ่ฮอดบ่ฮอดน้าน้องจักจักทงจักจักทง่เมื่อว่ากินนี่ทงปลายบ่ เออกีรัมม uh um um ี่เปงเดียวตรงปลายซ้ำสองธงอ่ะบอสเช่าไฮเนาะซาตาแต่ซื้อว่าบ่เฮ็ดหน้านี่ตามช่วยไหมกีรัมมี่ก็ฉีดีกว่าเฮ็ดไทยอยู่เพราะว่าเขามันฉีด้ต่ร้ายกว่าเน้องแบบไทยเนาะแมนละมันบริสเชียนใหญ่ยังเด้อถ้ามันบริสเชียนใหญ่เทปเดียนแล้วเนาะแมนแต่ว่ามันเมื่อยพดเห็ดนะมันลายยางบ่เมื่อยแได้หรือ้า ลูกาเนี่ยอ๋อฉนอาว่าเห็ดเห็ดหน้าก็เห็ดห้ต่ายเมยก่อนเห็ดเห็ดไ้เห็ดห้เมยก่อนแต่ว่ามันมันเป็นได้จังหวะเมื่อันนี้มันเปียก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 ซื่อาเงีซุ้มรองนจิใส่เกือบลุกซ้งวันนี้ซอยว่าจิบก้นเห็ดได้ได้จจบกุนจะนั่ง้หรอเลาจากน้ำราเลยหรอวะจบก้น บ่แมน่มนบ่แม่นน้ำหน้ากองก้นบ่อย่างเจ็บก้นนไงดับหน้านะ่งเวลาดับหน้าให้ไอ้อบ,บอกเอาเอาเอาไปก่อน <c oughs> ต้อเขาเอาเอากลนไปก่อนอมันจะบ่เจ็บชนากลมแต่เจ็บก้นเจ็บแอวได้พี่น้องเลยคือว่าอะไรเพื่อเสียแล้วให้หน้าพี่น้องเลย,นนยบ่แม่นต์ไงขนหน้าลายทงคือเบาบุญไทยนี่โอ้ย oh, เป็นทะเลเดือนกับบอแล้วกันเช่นน้นนนองอันชี่น้องไ่อยากเจ็บหันเอาล่อติดเดียวเดี๋ยวคนนึงโยิ่งนนึงกะขีล่อกรเห็ดยอดหยอดเดี๋ยคือก็เห็ดในคลิดอะไรยังไงพนหนึงกัโยิ่งล่อคนนึงกะ ดำคือขี้หรอจูโบเห็นบ่เห็นบอกโอ้พี่นอ้องเป็นอนไรเป็นหมองซึกดีใจบ๊อบมี FC เฮตซีเพิ่นโอนเงินให้หรือว่าเพิ่นเห็นมุกเห็นใจโสดซอยหนึ่งเนาะดีใจดีใจดีใจ,ใจ,ใจมาในชิบะฮอไนได้มาในี้นอตมาในี้เนาะบ่ฮอนอแล้วชิมีพัดลมเปิดเลยพี่น้องเพราะว่า<ม>ห้องเพิ่นนี่มันอยากเอาพี่น้องเลยเพราะว่ามันแคบเนี่ยเดี๋ยวยำหอนยามนางเหนียวอยู่อยู่บ่อยากได้ อ่ะแงฝนเนี่ยโอเคอยู่เนาะ<ด>มันเย็นกันหนาวก็กอดกันเอาอ้าบัดนี้เฮากันจีติดตามนา้นองๆก่อนเพราะว่าเพิ่นสิไป,ปลำหน้าสองเศทางาทางน,องน้องเองพิน่นหรือว่าพอเพิ่นอยู่ทางเพิ่นเมดพี่น,อน้องอยู่ทางให้หน้าตะการเพิ่นถ่าอยู่ว่ะอันนี้ค่าทีมงานเขาอยู่ค่าทีมงานเขาชิมาเพิ่นก็นเลยอยู่ก่อนอว่ามีผูญญ้ใหญ่ใจดีหรือว,ว่าไอ้อเพิ่นจากต่างประเทศเพิ่นโอนเงินให้ น้องๆซื้อน้ำมูกน้ำมันในไทยไทยหน้ากับซื้อผลอนหลือผ่ลมมาเนี่ยนี่อไรก็ขอมุ่งขอบใจทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีเฮคลิปเนี้ยปิดไปซ้ำหนึ่งกับพี่น้องเลยญาตน,น้องๆฝ่าอย่ไปลำหน้าเนี่ยจังไปถาเบิง้งอยู่ให้หน้าตะการนะสิไปเบิง้งมาเพิ่นนำให้ลำหน้าเพิ่นเป็นอะไรเห็นไหมเห็นนะจังพอกันไหมคลิปหนาเด้อพี่น้องเลยบ๊ายบาย thank you